เคยสงสัยกันไหมครับว่ารถของเราเนี่ยผลิตปีอะไร หรือว่าเราอยากรู้ว่าเราจะดูรถคันนี้ผลิตปีอะไร มาหาความรู้กันได้ในคลิปนี้เลยครับ ไป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ Jom PCC นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดูรถนะครับ ว่ารถผลิตปีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ไป นี่นะครับรถยนต์ที่ผมเรียกมานะ อันนี้เป็นของ Toyota CHR นะครับ ปี 2018 นะครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้มันปี 2018 จริง วิธีการดูนะครับดูจากตรงนี้เลย นี่นะครับ เห็นเลข 8 ตรงนี้ใช่ไหม เลข 8 ตรงนี้จะหมายความว่ารถคันนี้ผลิตปี 2018 หรือว่าเรามีวิธีอื่นครับ วิธีที่ 2 ไปดูกัน วิธีที่ 2 นะครับ ที่เราจะมาดูกัน จากตรงเพจตรงเบลนะครับ จะมีเขียนปีผลิตเอาไว้ เช่นอันนี้เขียนว่า in 2018 นะ นี่ก็แสดงว่ารถคันนี้ผลิตปี 2018 นะครับ แล้วเรามาดูวิธีสุดท้ายนะครับ และผมคิดว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ วิธีสุดท้ายนะครับ จะมีเพจแปะเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ จะเขียนได้ว่า August 18 ก็แปลว่ารถคันนี้ผลิตปี 2018 นะครับ เอาแล้วนะครับทีนี้ทุกคนก็ได้รู้กันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูยี่ห้ออื่นกันบ้าง ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ก็คันต่อไปนะครับที่ผมเลือกมา Mitsubishi Triton เนาะ นี่ดูจากกระจกเนาะ เห็นไหมเลข 8 อันนี้ก็ปี 2018 เนาะ แล้วคันนี้ผลิตมาในปี 2018 นะ เรามาดูข้างในกัน นี่นะครับ นี่อันนี้ใหญ่เลย เด่นๆเลย 07 2018 เห็นไหม ก็ดูอย่างนี้ อันนี้ไม่มีเพจเนาะ อันนี้เป็นรถกระบะ เอาแล้วนะครับ ทีนี้ทุกคนก็จะได้รู้แล้วนะครับ ว่าดูรถเนี่ยผลิตปีอะไรอ่ะดูยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจรถมือสองนะครับ หรือว่าอยากเดินดูรถมือสองเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0969240550 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Kick.